<chuckles>
เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อย เรื่อง
นี่
การทำหน้าที่ของสื่ออะคุณนันทิยาที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย คนก็เถียงกันเยอะนะ คนในแวดวงสื่อมวลชนนะไอ้ผมก็คิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขานะ เออวันก่อนสมาคมนักข่าวก็ออกแถลงการณ์มาใช่ไหม แล้วก็สื่อคนดังนะพูดได้เลยเพราะว่าเขาโพสต์คุณสุทธิชัยหยุ่น คุณแยมนะแล้วก็มีการรณรงค์ประมาณว่าติดแฮชแท็กกันว่าสื่อมวลชนไม่ใช่อาชญากร การทำข่าวไม่ใช่อาชญากรรมนะ
อืม
นี่ล่าสุดนี่กสม.คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติออกแถลงการณ์ในเรื่องนี้นะแสดงความห่วงใยนะออกแถลงการแสดงความห่วงใยเสรีภาพของสื่อมวลชนกรณีตำรวจจับกุมนักข่าวช่างภาพที่ไปทำข่าวนักกิจกรรมพ่นสีรั้ววัดพระแก้วเนี่ยนะครับเป็นแถลงการของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเลยนะเขาก็อ้างถึงเหตุการณ์ที่ว่านั่นเนี่ยนะครับแล้วบอกว่ากสม.ขอเน้นย้ำและยืนยันในหลักเสรีภาพของสื่อมวลชนที่ได้รับการรับรองและให้ความคุ้มครองผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวสารหรือแสดงความคิดเห็นตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองที่ประเทศไทยเป็นภาคีและมีพันธกรณีต้องปฏิบัติตามนะแล้วเขาก็ยกตัวเลขว่าโอ้สื่อมวลชนเนี่ยถูกคุกคามในปีหกหกอะไรต่างๆทั้งข่มขู่ทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่นนะเอ่อคือคำถามคือว่า กสม.อย่าอย่ายกแต่หลักการสิ คุณต้องดูในรายละเอียดของรูปธรรมของแต่ละกรณีที่เขาจับกุมเนี่ยเขาไม่ได้จับกุมคุณในฐานะที่คุณเป็นสื่อมวลชนเขาไม่ได้ว่าเออคุณไปทำข่าวปุ๊บแล้วโดนโดนจับเพราะไปทำข่าวไม่ใช่ คุณโดนจับเพราะตำรวจเขามีหลักฐานมีพยานหลักฐานที่ให้เห็นว่าคุณไปให้การสนับสนุนหรือไปสมคบคิดอะไรกับเขา
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าเบี่ยงประเด็นกสม.เนี่ยเอาตรงๆนะเป็นองค์กรที่ผมคิดว่าประชาชนเองเนี่ยก็เบื่อนะเห็นไหมก็ออกแถลงการออกแถลงการเนี่ยโอ้ทำงานคืออะไรงานหลักของกสม.คืออะไรเอาไปเอามากลายเป็นคุณไปก้าวล่วงต่อกระบวนการยุติธรรมด้วยนะแบบนี้นะนี่ยกทั้งรัฐธรรมนูญยกทั้งไอ้กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนอะไรต่างๆอินงตุงนางไปหมดแต่ไม่ดูข่าวเลยหรือนี่ออกมาแถลงการมาเมื่อวานนะเป็นแถลงการที่ออกมาหลังจากที่ตำรวจเผยแพร่เรื่องภาพวงจรปิดมาแล้วนี่คุณเชยมากเลยนะกสม.
ค่ะ อืม ค่ะ แล้ว แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ คือความจริงมันก็ออกมาเรื่อยๆอะนะคะ มีนักข่าว คือมันมีทั้งนักข่าวจากประชาไทย แล้วก็มี เอ่อ
ช่างภาพ
ช่างภาพใช่ไหม
อาช่างภาพ
จากสำนักข่าว Space Bar นะคะ เป็นสำนักข่าวออนไลน์ ซึ่งเมื่อวานนี้เว็บไซต์ space bar dot co ได้ออกแถลงการณ์ในหัวข้อหมายเหตุ Space Bar อย่าเอาสื่อไปรับใช้จุดยืนทางการเมืองส่วนตัวค่ะ บอกจากกรณีที่ตำรวจดำเนินคดีกับนายณัฐพลพันพงษานนท์ช่างภาพประจำกองบก. Space Bar นะคะ ข้อหาเป็นผู้สนับสนุนพ่นสีกำแพงวัดพระแก้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว คือทุกอย่างก็ว่าไปตามกระบวนการ The Space Bar ขอชี้แจงแบบนี้ค่ะ หนึ่ง บริษัทที่นายณัฐพลหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวมีกำหนด ห้า วันก็คือ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ เพื่อแสวงหาความจริงในกรณีที่นายณัฐพลถูกตั้งข้อหาที่นำไปสู่การจับกุม สอง อันเนี้ยสำคัญที่สุด เหตุการณ์ที่นำไปสู่การจับกุมนายณัฐพลคือการพ่นสีสเปรย์ข้อความบนกำแพงวัดพระแก้วในครั้งนั้น บริษัทได้ตรวจสอบตามสายงานบังคับบัญชาปรากฏข้อเท็จจริงว่าไม่ได้มีการมอบหมายงานให้กับนายณัฐพลหรือช่างภาพคนไหนไปถ่ายเหตุการณ์นั้นเลยค่ะ แล้วนายนายณัฐพลก็ยอมรับว่าไปถ่ายเหตุการณ์นั้นเอง
อืม
บริษัทจึงได้ตักเตือนนายณัฐพลว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เพราะวัดพระแก้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนับถือสักการะ การใช้วัดพระแก้วเป็นพื้นที่แสดงออกทางการเมืองเป็นกลยุทธ์ในการสร้างความสนใจแต่เป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายจิตใจของคนไทย ไม่ควรสนับสนุนเผยแพร่พฤติกรรมเช่นนี้ สาม บริษัทยืนยันว่าในฐานะสื่อเราเป็นกลางในทางการเมืองให้พื้นที่กับกลุ่มกิจกรรมพรรคการเมืองทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน สนับสนุนการเมืองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่สนับสนุนอุดมการณ์ทางการเมืองใดๆที่สร้างความแตกแยกในสังคม และไม่อ้างสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนมาปกป้อง ปกปิดการกระทำที่มีวาระแอบแฝงทางการเมือง โอ้โหเรียกได้ว่าประโยคสุดท้ายเนี่ย
ตัวนี้ ชัดเจนมาก
ประโยคสุดท้ายยังชอบมาก ยังชอบมาก
อืม
คือเป็นการอ้างเอาหน้าที่สิทธิสื่อมวลชนมาปกปิดการกระทำที่มีวาระแอบแฝงทางการเมือง ประโยคนี้
นี่ไง
ยกให้กับ Space Bar
เขา ถึงพาดหัวข่าวในแถลงการณ์ว่า อย่าเอาสื่อไปรับใช้จุดยืนทางการเมืองส่วนตัว นะ ทุกวันนี้เนี่ยนะ พูดได้เลยว่าสื่อจำนวนไม่น้อยนะ ที่ไปอยู่ตามสำนักข่าวต่างๆเนี่ย ก็เอาจุดยืนทางการเมืองส่วนตัว มา มาทำสื่อ ถูกไหม เอาสื่อมารับใช้จุดยืนทางการเมืองส่วนตัวของตัวเองนะ จำได้ไหมสมัยเราอยู่ เอ็น บี ที เนี่ย โอ้ย เราก็โดนนะ ด่าว่าพวกในวงการก็เขาก็จะบางคนก็ไม่ถึงขนาดไม่นับว่าเราเป็นสื่อด้วยซ้ำไปนะ อะไรแบบเนี้ยนะ แต่ก็นี่แหละ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ เวลาตำรวจไปจับเนี่ย ตำรวจเขาไป ไม่ได้ไปจับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เขาไม่ได้ไปจับเพราะคุณเป็นสื่อนะ คุณอย่าไปบิดเบือน จะไปอ้างหลักการเลอะเทอะว่า โอ้โฮ นี่ปิดปากสื่อ เขาไม่ได้ปิดปากสื่อนะ คือคุณก็เอาภาพเนี้ยไปลงแล้ว ไปเผยแพร่แล้ว แต่เขามีข้อมูลว่าคุณไปมีส่วนร่วมกับขบวนการนี้ คนที่ออกมาการันตีเนี่ย ออกมาโต้สิ หลังจากที่ข้อมูลตำรวจออกมา อย่างเงียบ อย่างเงียบ ถ้าเงียบแสดงว่าเงิบ
แล้วนี่อ้างได้ไหมว่าไปทำข่าว เพราะว่า
เออ ไม่
บก. กอง บก. ไม่ได้มอบหมายให้คุณไปทำ
อา
แล้วคุณไปเองแล้วคุณไปคุยกับเขานัดแนะกับเขาเสร็จสรรพ
นะ
วันรุ่งขึ้นคุณไปรอเขาตรงสถานที่นัดแนะถ่ายภาพ
อืม
อันนี้อ้างได้ไหมคะว่าไปทำข่าว
อืม แอบไปเหรอ ต้องแอบไปทำข่าวด้วยเหรอ โดยแอบไปโดยที่ไม่ให้
คือแบบ
ไม่ให้สำนักงานรู้ เงี้ยเหรอ?
แอบไปเพื่อให้รู้ว่า หรือแอบไปแบบ เดี๋ยวพอได้ผลงานมาปุ๊บเนี่ย จะได้เอามาบอกทางกอง
อา Exclusive
บก. ไงว่า
นี่ ๆผมมีข่าวสิบเออนะ
เออนี่ข่าวสีบเลยนะสำนักอื่นไม่ได้เลยนะ
เออ
เนี่ยผมได้มา ผมขยันทำมากกว่าที่กอง
อืม
บก. สั่งเสียอีก
ไม่ แล้วมันตลกตรงที่ว่า ไอ้คนทำเนี่ย มันก็รู้ว่าการกระทำแบบเนี้ยผิดกฎหมายแล้วจะโดนจับนะ
อืม
แต่มาบอกนักข่าว
อืม
เหมือนผมจะไปปล้นธนาคารเนี่ยนะ ผมก็โทรหานันทิยา "หนิง เดี๋ยวพรุ่งนี้ บ่ายโมงนะ พี่จะไปปล้นธนาคาร กอไก่ นะ ไปทำข่าวหน่อย" ผม ผมกล้าบอกไหมอะ ว่า ไอ้ เดี๋ยวหนิงไป ไปบอกตำรวจอะ หนิงเป็นพลเมืองดี หนิงต้องไปบอกตำรวจ "ตำรวจเดี๋ยวจะมีคนไปปล้นธนาคาร" อะไรอย่างเงี้ยนะ
คือตรรกะมันผิดเพี้ยนไปหมดน่ะ
นี่แสดงว่าคุณก็เห็นดีเห็นงามกับการไปพ่นสีกำแพงวัดพระแก้วด้วยสิ
อืม
ถูกไหมครับ?
ตรรกะผิดเพี้ยน แล้วก็การพยายามจะหาเหตุผลมา มาสร้างความชอบธรรมให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ
อา
มันก็ฟังแล้วไม่ขึ้นน่ะว่า
อ้อ
นี่เขาไปทำข่าว
อา
แต่คุณมัน มันผิดขั้นตอนไปหมดเลยอะ ทุกอย่างมันผิดขั้นตอนไปหมดว่า
อืม
ในกระบวนการของการทำข่าวแบบมืออาชีพจริง ๆ เนี่ย เขาคงไม่ทำกันแบบนี้มั้งคะ เนาะ
อืม
กอง บก. ไม่ได้สั่ง สอง คือคุณไปนัดแนะกับแหล่งข่าวก่อนหน้าด้วยซ้ำว่า เขาจะทำอะไร สาม และสิ่งที่ทำนั้นผิดกฎหมายด้วย สี่ คือคุณก็ไปสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาทำผิดกฎหมายโดยที่คุณไม่แจ้งตำรวจ ใช่ไหม
อืม
ถ้าคุณ
ถูก
พี่ก๊องบอกให้หนิงไปทำข่าวเรื่องที่พี่ก๊องจะปล้นธนาคาร แล้วหนิงก็ไม่รู้แหละพี่ก๊องทำจริงไม่จริง แต่หนิงไป บ ควรจะบอกตำรวจก่อนว่า ตำรวจ เนี่ย ปรเมศจะปล้นธนาคารน่ะ
อืม
ช่วยไปสังเกตการณ์หน่อย อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันควรจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอ แต่นี่คือคุณไม่ทำอะไรคุณเงียบเฉย
เออ
แม้แต่กองบก.ก็ไม่รู้เรื่องว่าคุณไปถ่ายภาพ แถมคุณก็ยังอยู่ในมุมที่เขาจัดแจงนัดแนะกันไว้ว่า คุณอยู่ตรงนี้นะ สายน้ำอยู่ตรงนี้นะ คนนั้นอยู่ตรงนี้นะ
อืม
แล้วเดี๋ยวพอคุณถ่ายภาพเสร็จจะมีผู้หญิงคนนึงคอยไลฟ์ แล้วก็จะมีการเอาคลิปทั้งหมดไปให้กับตะวันใช่ไหม อ่า ไปให้กับตะวันเป็นคนเอาไปเผยแพร่
อืม
ในโซ ในโซเชียลอย่างเงี้ย เออเนี่ยมีหยกมาร่วมไลฟ์เหตุการณ์ แล้วพอหลังจากเกิดเหตุก็มีการเอาภาพในแต่ละมุมในคลิปในแต่ละมุมมาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะทำให้ตำรวจคิดเหรอว่าคุณแค่ไปทำข่าวอย่างเดียว ทั้งๆที่พฤติกรรมมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
คือมีคนพยายามจะแถว่า ตำรวจรู้ได้ยังไงว่าเขาคุยอะไรกัน ที่เขาไปเจอกันน่ะ ที่มีรูปว่าไปเจอกันน่ะ นะ ตำรวจรู้ได้ไงว่าเขาคุยอะไรกัน เขาวางแผนกัน ถ้าถามว่าคุณมีธุระอะไรต้องไปคุยกับคนพวกนี้ก่อนวันปฏิบัติการนะ แล้วผมถามคนที่ไปทำข่าวอะ ที่อ้างว่าไปทำข่าวอะ คุณรู้สึกยังไงกับการที่วัดพระแก้วพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นสมบัติของชาติถูกพ่นสีต่อหน้าต่อตาคุณน่ะ หรือคุณไม่รู้สึกอะไร นะ แล้วมันมีข้อมูลนะ
คือรู้สึก
เมื่อวานก็พูดไปหน่อยหนึ่งนะ
อืม
มันมีข้อมูลของทางตำรวจเนี่ยนะ ชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ย มีเส้นทางการโอนเงินมาจากแคนาดา สิบ กว่าครั้งมั้ง
ค่ะ
ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน
อืม
บาท ให้ ให้นายบังเอิญเนี่ยนะ มือพ่นเนี่ยนะ แล้วมีเงินไปจ่ายค่าเช่าห้องด้วยนะ แต่ก่อนนี้ก็
อื
เขาก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง
ม
แล้วคนที่โอนมาเนี่ยก็เป็นคนไทยที่
อืม
เอ่อ มีแนวทางในการต่อต้านสถาบันอย่างชัดเจนนะ
อืม
ทำกางเกง เอ่อ เหมือนกางเกงช้าง แต่ว่าลายนี่ไม่ใช่ช้าง แต่เป็นรูปพระเจ้าอยู่หัว
อืม
เนี่ย แบบเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมถามว่าคนที่ออกมาการันตีอะ คุณสุทธิชัยออกมาแบบนี้เท่ากับคุณสุทธิชัยมาการันตีแล้วว่า สองคนนี้ไม่ผิดนะ คุณแยมก็เหมือนกันว่าออกมาแบบนี้ อาจ สื่อไม่ใช่อาชญากร แน่นอนครับ สื่อมวลชนไม่ใช่อาชญากร แต่คนที่มีอาชีพสื่อแล้วไปทำผิด มันคือผิดกฎหมาย เห็นไหมล่ะ
อืม
คนที่ไปโกงค่าโฆษณาก็เป็นสื่อ
ค่ะ
ถูกจับก็ทำผิดเหมือนกัน มี มีความพยายามแซะ
อืม
ผมคิดว่าหลายคนคงได้ดูนะ สื่อใหญ่ช่องหนึ่งเนี่ยนะ คนดูเป็นล้านๆเนี่ย แซะว่า เอ่อ ทำไมไม่สัมภาษณ์ตะวันล่ะ อ๋อไม่เอาหรอก เดี๋ยวจะโดนข้อหาผู้สนับสนุน น่า นะ
<chuckles>
เป็นเสียอย่างนี้นะ เป็นเสียอย่างนี้
<chuckles>